ตัวนี้จะเป็นตัวปรับรอบได้ สักสามนะครับ กดลงไปนิดนึง พวกนี้เวลาขัดอ่ะมันจะสั่นๆนิดนึงนะเพราะนั้นสักพักนึงมือเรามันจะชาๆ ตัวนี้มันจะหมุนเพราะนั้นอย่าไปกดแรงเพราะถ้ากดแรงมันจะไม่หมุนอย่างนี้
อ๋อครับ
นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องงัดขึ้นมาแบบนี้นะไม่งั้นตรงนี้เดี๋ยวมันจะกินเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้ของเรา ขัดให้ให้ตัว รอยมันหาย เสร็จแล้วพอเราขัดตรงนี้เสร็จเราขัดตรงนี้พอขัดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราเอาเบอร์ที่เป็นเหลี่ยมนะครับขัดอีกทีนึง เอียงแบบนี้ได้นะครับ ที่เป็นรอยดินสอรอยไหม้ออกให้หมด อ่ะผมอยากได้ประมาณนี้ อยากได้ประมาณนี้ อ่า เอาโอเคกว่านี้ก็ได้แต่